4 ประเภทการลงทุนอสังหาแบบ basic ที่นักลงทุนมือใหม่ต้องรู้สำหรับนักลงทุนอสังหามือใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการลงทุนในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะบ้านคอนโดที่ดินสำหรับคนที่กำลังสนใจสร้างความมั่งคั่งจากอสังหาริมทรัพย์นะครับแน่นอนว่านอกจากจะต้องเตรียมพร้อมทางด้านสภาพการเงินแล้ว ทั้งการทุ่มเทในแง่ของ skill การศึกษาแต่ละแบบแล้วนะครับความเข้าใจในรูปแบบแต่ละรูปแบบของการลงทุนอสังหาเนี่ยจำเป็นมากๆใช้คำนี้เลย เพราะว่าเราจะได้สามารถจัดสรรงบประมาณได้ถูก เลือกการลงทุนได้ถูกต้องกับไลฟ์สไตล์ของเรานะครับแล้วก็เราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจในภายหลัง ซึ่งจริงๆแล้วการลงทุนอสังหาแบบลงลึกเลยเนี่ยจริงๆแล้วผมมีทำคลิปไว้แล้วด้านข้างนี้สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เรามาดู 4 วิธีครับ 4 วิธีแบบ basic ง่ายๆเลยครับสำหรับนักลงทุนมือใหม่เลยแหละว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะแบบแรกครับคือแบบการลงทุนแบบเก็งกำไร ภาพง่ายๆครับสำหรับการลงทุนแบบเก็งกำไรก็คือการซื้อมาขายไป ซึ่งบางทีเนี่ยในโครงการที่แบบใน unit ที่ฮิตมากๆเนี่ยเชื่อไหมว่าจริง ๆ เราสามารถขายได้ทำกำไรได้ ตั้งแต่เรายังไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์มาเป็นของตัวเราเองเลยด้วยซ้ำนะครับที่เขาเรียกกันว่าซื้อขายใบจอง มันมียุคนึงเนี่ยมันจะมีแบบคอนโดฮิตมากถูกไหมซึ่งคอนโดหลาย ๆ ที่ที่ขึ้นมาเนี่ยคนไปต่อคิวกันซื้อพอต่อคิวกันซื้อหมายความว่าไง ความต้องการของตลาดมันสูง ซึ่งคอนโดเนี่ย process ก็คือเวลาที่เราไปซื้อตอนเขาเปิดตัวเนี่ยเขาไม่ได้เปิดตัวตอนคอนโดมันเสร็จแล้วเขาเปิดตัวตั้งแต่เขากำลังจะเริ่มสร้าง ซึ่งถ้าเราไปซื้อตั้งแต่ตอนนั้นเราก็จะได้ใบจองมาเอาง่ายๆว่าเหมือนเราจ่ายมัดจำไปส่วนหนึ่งรอคอนโดสร้างเสร็จเราค่อยโอนถูกไหมไอใบจองนี่แหละแค่มัดจำส่วนหนึ่งอ่ะ5% 10%อะไรเงี้ยเราสามารถขายทำกำไรได้เลยคอนโดบางห้องห้องละ 5 ล้าน 6 ล้านบาท สมมติใบจองเนี่ยคุณซื้อใบจองอาจจะสักประมาณ 500,000ล้านหนึ่งคุณสามารถบวกทำกำไรได้ถึง 50%ก็มีมาแล้วนะครับเอาง่ายๆใบละล้านเนี่ยกลายเป็นใบละล้านห้ามีมาแล้วนะครับในหลาย ๆทำเลคือเอาง่ายๆว่าไปไวมากๆ หรือในยุคปัจจุบันอาจจะเป็นบ้านนะครับบ้านที่แบบราคาสูงๆหน่อย luxury หน่อยแบบโครงการที่ค่อนข้าง private เป็น rare unit หายากๆ อะไรแบบนี้เราสามารถขายทำกำไรตั้งแต่เรายังไม่โอนได้เลยขายใบจองได้เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้นะครับศึกษาข้อมูลดีๆ ศึกษาทำเลดีๆครับว่าแต่ละที่ที่เราจะลงทุนนั้นมีความต้องการของตลาดจริงไหมนะครับเพราะอันเนี้ยมีสิทธิ์จะต้องใช้ทุนค่อนข้างสูง เพราะอะไร ถ้าวันนี้เราจะซื้อบ้านมา สมมุติว่าถ้าเราไม่สามารถขายใบจองได้ เราก็ต้องโอนกรรมสิทธิ์เป็นของเราเองนะครับหรือถ้าไม่โอนอย่างนั้นเราก็จะโดนยึดใบจองเราก็จะสูญเสียเงินตรงนั้นไปเลย เพราะฉะนั้นในรูปแบบนี้ก็ค่อนข้างต้องวางแผนการเงินค่อนข้างดีพอสมควร แล้วก็ต้องค่อนข้างศึกษาตลาดดีพอสมควรไม่งั้นเราคงไม่อยากลงเงินไปแล้วแล้วเราก็ขาดทุน หรือบางทีลงไปแล้วฝืดขายต่อไม่ออกอีกต่างหาก ก็ถ้าสำหรับใครที่อยากลงทุนลักษณะนี้นะครับถ้าอยาก play safe สุดๆ จริง ๆ แบบเก็งกำไรเนาะผมอยากให้คิดเผื่อเราต้องถือติดมือไว้ด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะดูตลาดเช่าไว้เผื่อนิดนึงว่ามันมีตลาดเช่าที่พอจะปล่อยเช่าได้ไหมถ้ากู้แบงก์ปล่อยเช่าแล้วกระแสเงินสดโอเคไหมกับการที่เราจะต้องผ่อนธนาคารนะครับก็จะเป็นการ save ตัวเราเองไปด้วย แบบที่ 2 ง่ายเลยอันนี้ก็คือ way แบบซื้อลงทุนปล่อยเช่าอ่ะซื้อลงทุนปล่อยเช่าเนี่ยคิดมากๆในแง่ของคอนโดถูกไหมภาพก็คือซื้อ แล้วก็เอาห้องไปปล่อยให้คนอื่นมาเช่านะครับซึ่งลักษณะนี้ก็เป็นการที่สร้างรายได้รายเดือนอย่างสม่ำเสมอเอาง่ายๆว่าสร้างกระแสเงินสดให้เรานี่แหละนะครับแล้วก็ข้อดีหนึ่งอย่างก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินตัวเองในการซื้อเพราะฉะนั้นการลงทุนซื้อคอนโดปล่อยเช่าหลายๆคนก็มักที่จะกู้ธนาคารครับดูง่ายๆก็คือเราก็จะเลือกคอนโดที่ค่าเช่าของเราสามารถปล่อยเช่าได้ราคาสูงกว่าที่เราต้องผ่อนธนาคารแบบนี้เราก็เท่ากับเราได้กระแสเงินสดเป็นบวกแถมเราไม่ต้องใช้เงินต้นของตัวเองอีกต่างหากใช้เพียงเครดิตถูกไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยสำคัญมากก็คือการเลือกคอนโดที่ถูกต้องนี่แหละเพราะถ้าเราเลือกคอนโดที่ผิดนะครับหรือบางทีโดนเซลล์มาขายแล้วแบบโดนแนะนำคอนโดที่ไม่ใช่ถือมาแล้วบางทีราคาตกอีกต่างหากหรือถือมาแล้วบางทีปล่อยเช่าไม่ได้จริงนะครับตอนโฆษณาไว้แบบนึงตอนที่มาลงทุนปล่อยเช่าจริงๆเป็นอีกแบบนึงหรือค่าเช่า drop กว่าสิ่งที่โดนโฆษณาไว้ตั้งแต่แรกอันนี้อาจจะเจ็บตัวได้นะครับบอกงี้เลยเพราะฉะนั้นศึกษาตลาดเช่าดีๆการศึกษาตลาดเช่าถ้าจะ recheck ให้ดีเนี่ยผมจะแนะนำว่าอย่าศึกษาเฉพาะคอนโดนั้นให้ศึกษาเป็น area นั้นด้วยว่าคู่แข่งเราปล่อยเช่ากันประมาณไหนเท่าไหร่ครับเพราะต่อให้เราเป็นคอนโดใหม่เข้าใจว่าโอเคเราอาจจะทำราคาได้ดีกว่าแต่ถ้าฟังก์ชันคนอื่นเขาดีกว่าของเราใหม่กว่าสวยกว่าจริงๆเราอาจจะทำราคาได้ไม่ได้สูงกว่าคนอื่นเท่าไหร่ขนาดนั้นและยิ่งถ้าอยู่ในทำเลที่ห้องว่างค่อนข้างเยอะโหอันนี้ยิ่งแข่งกันเรื่องราคาพอสมควรเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นศึกษาตลาดเช่าดีๆครับภาพมันง่ายๆการลงทุนปล่อยเช่าก็คือซื้อมาปล่อยให้คนอื่นเช่าเก็บค่าเช่าเป็นรายเดือนอะไรแบบนี้ข้อต่อมาครับคือการลงทุนแบบปล่อยเช่ารายวันปล่อยเช่ารายวันเนี่ยคล้ายๆคล้ายๆแบบเดิมแบบเดิมเนี่ยปล่อยเช่ารายเดือนเนี่ยก็คือเราซื้อมาปล่อยรายเดือนเราก็แค่ตามเก็บรายเดือนรายเดือนถูกไหมสัญญาส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบสัญญาปีอะไรแบบนี้แต่ว่าปล่อยเช่ารายวันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆพวก Airbnb หรือช่วงนี้ที่ฮิตกันมากๆตามต่างจังหวัดเนี่ยจะเป็นพวกพูลวิลล่าพวกบังกะโลเป็นหลังๆอะไรแบบนี้ครับซึ่งนักลงทุนก็จะสามารถได้เงินที่เยอะกว่าการเอาไปปล่อยเช่าเป็นแบบรายเดือนแบบเหมาอยู่แล้วแต่ว่าแน่นอนมันก็อาจจะไม่ได้ passive เท่าแบบนั้นพอเป็นรายวันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบ service และคล้ายๆแบบคล้ายๆโรงแรมหน่อยๆนะครับหรือแบบพวก Airbnb มันก็ต้องมาคอยแบบดูแลความสะอาดเปลี่ยนลูกค้าเป็นรายวันรายวันอะไรแบบนี้ครับซึ่งอันเนี้ยถ้าจะแนะนำเลยนะก็คือเป็นคอนโดและอยากทำ Airbnb นะครับอาจจะศึกษานิดนึงจริงๆ Airbnb ในประเทศเราเนี่ยก็มันมีทั้งถูกทั้งผิดเราอาจจะศึกษานิดนึงว่าตึกไหนทำได้ทำไม่ได้นะครับหรือลักษณะก็จะมีคนที่แบบซื้ออาจจะเป็นตึกแถวมาแล้วก็ renovate ให้กลายเป็นโฮสเทลอะไรแบบนี้หรืออาจจะทำเป็นแบบโรงแรมขนาดย่อมหรือนั่นแหละที่ผมบอกฮิตๆช่วงนี้มากก็คือพวกพูลวิลล่าอะไรแบบนี้ครับเราก็สามารถซื้อแล้วก็วางแผนการลงทุนครับว่าโอเคดูว่าค่าเช่าเราจะได้ประมาณเดือนหนึ่งเท่าไหร่ครับคิดเป็นยิวแล้วคุ้มไหมกับความเสี่ยงที่อาจจะมีคนว่างด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับซึ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของทำเลปัจจัยเรื่องทำเลนะครับเพราะอะไรถ้าเกิดอยู่ในทำเลที่เป็นรองมากๆแล้วลูกค้ามีตัวเลือกในแง่ของทำเลที่ดีกว่าเราแน่นอนว่าช่วงที่ตลาดมันดีมันล้นมันเต็มหมดเขาก็ต้องมาหาเราแต่ช่วงที่ตลาดมีปัญหาการลงทุนลักษณะนี้อาจจะเจ็บได้ไม่คุ้มการลงทุนได้นะครับเพราะฉะนั้นศึกษาข้อมูลการลงทุนให้ดีครับตัวนี้อาจจะมีความเสี่ยงได้ยิ่งถ้าอยู่ในโซนท่องเที่ยวต้องบอกว่าค่าเช่าได้ดีมากนะช่วงเวลาปกติแบบนี้ดีมากใช้คำว่าดีมากเลยยิวในบางที่สูงถึง 20-30% ก็มีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่ตลาดค่อนข้างเงียบหรือช่วงวิกฤตโควิดอะไรแบบเนี้ยตลาดก็จะเงียบแบบเงียบเลยทันทีนั่นแหละถ้าในช่วงที่ฮอตมากๆกำไรดีมากๆครับแบบนี้แบบปล่อยเช่ารายวันแบบที่4ครับคือการลงทุนแบบ renovate เพิ่มมูลค่าครับภาพง่ายๆครับของการลงทุนแบบ renovate ก็คือเราอาจจะไปหาบ้านหรือคอนโดครับที่สภาพไม่ค่อยดีไม่พร้อมอยู่เท่าไหร่ครับมีชำรุดนู่นนี่บ้างอะไรแบบนี้เนาะเอามา renovate ให้เป็นสภาพที่พร้อมอยู่อาศัยครับแล้วก็เอามาขายให้กับลูกค้านะครับอันนี้เป็นหนึ่งในการลงทุนแบบเกมสั้นแล้วก็ทำเงินได้ค่อนข้างดีนะครับภาพง่ายๆเหมือนที่ผมบอกในตลาดเนี่ยมันก็จะมีพวกบ้านหรือคอนโดที่สภาพไม่ได้พร้อมอยู่ขนาดนั้นคือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าคนจะซื้อบ้านหรือซื้อคอนโดเนี่ยส่วนใหญ่นะหลายๆคนส่วนใหญ่ก็มักจะชอบบ้านที่ไม่ค่อยต้องทำอะไรเลยเท่าไหร่แบบพร้อมอยู่เลยเพราะอะไรวันนี้ถ้าเราไม่ได้มี contact ช่างไม่มีความรู้เรื่องการตกแต่งบ้านหรือการซ่อมบ้านเยอะเท่าไหร่เนี่ยอาจจะคุมงบไม่อยู่แล้วมันค่อนข้างบานปลายได้พอสมควรนะครับแล้วก็เสียเวลามากซึ่งนั่นแหละในมุมลูกค้าคนทุกคนก็พร้อมซื้ออะไรที่แบบค่อนข้างอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นนี่เลยเป็นโจทย์สำหรับการลงทุนลักษณะนี้ครับก็คือการซื้อของที่อาจจะยังไม่พร้อมใช้งานเท่าไหร่เอามา renovate จัดการซ่อมนู่นนี่ให้เรียบร้อยและเอามาขายในสภาพที่ตลาดพร้อมซื้อครับภาพง่ายๆอย่างนี้เลยซึ่งจริงๆการซื้อก็มีหลายแบบภาพง่ายๆก็อาจจะซื้อมาเลยนะครับตกแต่ง renovate เรียบร้อยเราอาจจะต้องเอามาต่ำกว่าราคาตลาดสักแบบ 20-30% อะไรแบบนี้ถูกไหมเพราะอะไรถ้าสภาพบ้านมันต้องทำเยอะมากๆเนี่ยบางทีตัวผมเองที่เคยเจอนะแบบโหสมมติบ้านหลังละ5ล้านอ่ะบางทีมันทำอีกเป็นล้านอ่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มในการทำเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ต้อง recheck เรื่องของสภาพการทำบ้านให้ดีครับเราจะได้ไม่เจ็บตัวจากการลงทุนลักษณะนี้เนาะเพราะฉะนั้นการลงทุนลักษณะนี้สิ่งที่คุณต้องมีเลยและสำคัญมากๆคือ 1 ความรู้ในแง่ของเรื่องช่างหรือต้องมี connection หรือคนรู้จักที่เป็นแบบช่างรับ renovate อะไรแบบนี้เพราะไม่งั้นโดนฟันหัวแตกนะครับแล้วก็สุดท้ายค่าช่างอาจจะบานงานไม่เสร็จสักทีแล้วก็ขาดทุนได้ครับ2ที่ควรจะมีเนี่ยคืออาจจะมี contact interior การตกแต่งบ้านหน่อยเพราะว่าซ่อมเสร็จแล้วมันก็ควรจะมีแบบทำให้คนพร้อมซื้อได้มากที่สุดนะครับจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเข้าใจตลาดเพราะการลงทุนลักษณะนี้จุดที่มักจะพลาดกันเยอะคือไม่รู้ว่าต้องแต่งออกมาลักษณะไหนที่ตลาดจะตอบสนองได้ดีที่สุดผมใช้คำนี้คืออะไรคือ unit แต่ละประเภทกลุ่มลูกค้าหน้าตาไม่เหมือนกันความต้องการของลูกค้าไม่เหมือนกันบางประเภทเนี่ยคุณต้องตกแต่งออกมาเป็นค่อนข้างจะเป็นแบบ fully furnished เลยถึงจะขายออกได้ง่ายเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะนี้ถ้าตลาดตอบสนองแบบนี้ดีเราก็ควรที่จะแต่งเป็นลักษณะนี้ออกมาเพื่อเสิร์ฟลูกค้าถูกไหมกลับกันในบางทำเลครับอาจจะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบแต่งเองบ้านบางทำเลเนี่ยเชื่อไหมว่าบ้านเปล่าขายง่ายที่สุดแต่งมาแล้วเนี่ยลูกค้ามาดูเสร็จสุดท้ายชอบนะสวยนะรื้อทิ้งอยู่ดีครับแล้วรู้สึกว่าจริงๆบ้านเปล่าชอบที่สุดเพราะเขาสามารถออกไอเดียเขาได้อย่างเต็มที่ที่สุดเพราะฉะนั้นจุดนี้คือศึกษาตลาดให้ดีครับศึกษาตลาดให้ดีในแง่ของจุดที่เราจะไปลงทุนเนี่ยตลาดตรงนั้นเป็นยังไงตลาดไม่ได้มองแค่ว่าการซื้อขายมันต้องมองตลาดว่าคนจะมาซื้อต่อเราเขาตอบสนองแบบไหนได้ดีที่สุดด้วยนะครับนี่ก็เป็น4วิธี basic นะครับสำหรับการลงทุนอสังหาสำหรับมือใหม่เลยเนาะก็การลงทุนอสังหามันมีอีกหลายท่ามากๆมันอาจจะมีแบบกองทุนแบบเอาที่ดินมาพัฒนา แบ่งแปลงขายทำโกดัง หรือสเกลใหญ่ๆทำโรงแรม ปล่อยเช่าเป็นที่จอดรถเป็นอะไรได้เยอะไปหมดเลยนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยอันเนี้ยเราเน้นสำหรับ basic แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยลงทุนเลย หรือว่าอยากลองลงทุนอสังหาอาจจะลองโฟกัสวิธีแบบนี้ก่อนง่ายๆ แล้วค่อยๆ พัฒนา skill เราไปเรื่อยๆครับจะได้ไม่เจ็บตัว แล้วก็สำคัญที่สุดสำหรับการลงทุน ผมเน้นมากๆ และเน้นทุกคลิปก็คือเรื่องของความรู้ในเชิงพื้นที่และความรู้ในเชิงการลงทุน สิ่งที่ไม่ควรลงทุนที่สุดคือลงทุนในสิ่งที่ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเราควรลงทุนในสิ่งที่เรารู้เราเชี่ยวชาญ เราจะได้ไม่ต้องมาเจ็บตัว และมาเสียใจภายหลังกับคำว่ารู้งี้ครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับแล้วเริ่มสนใจการลงทุนอสังหาแล้วนะครับแต่บางทีอาจจะยังอยากได้ความรู้เพิ่มเติม หรือยังไม่มีใครให้คำปรึกษานะครับจริงๆ สามารถติดต่อเข้ามาที่ Home Real Estate ของเราได้เลย เรามีทีมที่ปรึกษาอสังหาริมทรัพย์คอยดูแลคอยบริการอยู่นะครับหรือถ้าใครมีที่ดินอยากพัฒนาไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับหรือว่ามีโครงการอยากพัฒนาต้องการที่ปรึกษานะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่ Home Real Estate ได้เลยครับถ้าใครที่เคยลงทุนแล้วไม่ว่าจะลักษณะไหนก็แล้วแต่นะครับจริงๆ อยากให้คอมเมนต์คุยกันด้านล่างนิดนึงประสบการณ์ของเราอาจจะแชร์เป็นประสบการณ์ดีๆให้กับเพื่อนได้เรียนรู้ได้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไว้เจอกันสวัสดีครับ